ต่อไปนะครับเราจะเป็น past perfect กันบ้างนะครับ เมื่อกี้ก็เป็นภาพนิ่ง ตอนนี้ก็เป็นภาพนิ่ง แต่เอ๊ะ past perfect จะแตกต่างอย่างไรจาก past simple เรามาดูกันนะครับ tense นี้ผมจะบอกว่าเป็น tense ปราบเซียนเลยก็ว่าได้นะครับ เพราะว่าเป็น tense ที่คนไทยใช้เป็นน้อยมากๆ จริงๆแล้วน้อยกว่า present perfect อีกนะครับ แล้วก็ส่วนใหญ่เท่าที่เจอนะครับ ก็มักจะใช้กันผิดด้วย เพราะฉะนั้น tense นี้แต่จริงๆแล้วมันไม่ยากนะครับ เดี๋ยววันนี้ผู้เรียนจะสามารถใช้ tense นี้เป็นได้อย่างแน่นอนนะครับอ่ะก่อนอื่นที่เราจะมาพูดถึง past perfect ผมขอทวนก่อนนะครับว่า present perfect ยังจำได้ไหมครับว่า present perfect tense เป็น tense ที่อธิบายเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นตั้งแต่ในอดีต และดำเนินเรื่อยมาจนถึงปัจจุบัน ข้อสังเกตนิดนึงนะครับ อยากให้สังเกตดูว่าคำว่า present แปลว่าปัจจุบัน แต่มันเกิดตั้งแต่ในอดีต แล้วก็ดำเนินเรื่อยมาจนถึงปัจจุบันนะครับ ตอนนี้เรากำลังจะพูดถึง past perfect ซึ่ง past แปลว่าอดีตอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นคุณจะต้องเลื่อนลูกศรทั้งหมดไปอยู่ที่ past นั่นเอง คราวนี้แล้วจุดเริ่มต้นของเวลาของลูกศรจะไปอยู่ที่ไหนแล้วครับ จะต้องไปอยู่ที่อดีตของอดีตอีกทีหนึ่งโอ้โห เป็นอะไรที่สลับซับซ้อนมากนะครับ ข้อสังเกตนิดนึงว่าเราเคยท่องกันมาใช่ไหมครับว่า present perfect tense เป็น tense ที่อธิบายเหตุการณ์ตั้งแต่เกิดขึ้นตั้งแต่ในอดีต แล้วก็ดำเนินเรื่อยมาจนถึงปัจจุบัน แต่ลองสังเกตดูไหมครับว่าเราไม่เคยท่องว่า past perfect เป็นการแสดงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นตั้งแต่อดีตของอดีต แล้วก็ดำเนินเรื่อยมาจนถึงอดีต เพราะว่าอะไรครับ เพราะว่างงอยู่ดีนะครับ ว่าจะเป็นอดีตของอดีตแล้วก็ดำเนินเรื่อยมาจนถึงเป็นอดีต เอ๊ะแล้วมันจะเป็นยังไงก็เลยไม่ต้องท่องนะครับ แต่ว่ามันเป็นอย่างนั้นจริง ๆ เดี๋ยวเรามาดูเหตุการณ์เราก็จะดูตัวอย่างประโยคนะครับ จะทำให้ผู้เรียนเข้าใจมากยิ่งขึ้นนะครับ สรุปก่อนนะครับ past perfect เป็นเหตุการณ์ที่เป็นภาพนิ่ง แล้วก็เกิดขึ้นในอดีตของอดีตอีกทีหนึ่ง รูปแบบจะเป็นประธานบวก had แล้วก็บวกกริยาช่องที่ 3 นะครับ verb ช่องที่ 3เรามาดูตัวอย่างประโยคกันเลยดีกว่า ยกตัวอย่างเช่น I realized ซึ่ง realize เติม ed ด้วยก็คือว่าฉันตระหนักได้ว่าฉันคิดได้ว่าในอดีตแล้วนะครับ that we had met before ซึ่งเราเคยเจอกันมาก่อน ยกตัวอย่างนะครับ เช่นสมมติผมไปงานเลี้ยงงานหนึ่งเมื่อวานนี้ เราก็เจอคนคนหนึ่งที่แบบว่าหน้าตาคุ้นมากเลย ในงานเมื่อวานนี้ แล้วผมก็คิดว่า เอ๊ะทำไมหน้าคนนี้มันคุ้นจังเลย ก็คิดไปคิดมา ก็คิดขึ้นมาได้ว่า อ๋อ ที่หน้าคุ้นเพราะว่าผมเคยเจอคนนี้มาก่อน คนนี้เป็นลูกศิษย์ของผมนั่นเอง ซึ่งตอนที่ผมคิดได้นั้นก็คือเมื่อวานนี้ เพราะฉะนั้นผมก็จะใช้ I realized ซึ่งเป็น past tense นะครับ realized that we had met before นะครับ ตอนที่ผมคิดได้ว่าเราเคยเจอกันมาก่อน สรุปว่าเราเคยเจอกันตอนไหนครับ คืออดีตของอดีตอีกทีหนึ่งใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นเราจะใช้เป็น had บวกกับ verb ช่อง 3 that we had met before นั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้นจะเห็นว่า tense นี้จริงๆแล้วไม่ยากเท่าไหร่ก็คือ had บวก verb ช่อง 3 เมื่อเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นก่อนอดีตที่เราพูดถึงแค่นั้นเองเรามาดูอีกตัวอย่างหนึ่งแล้วกันเพื่อความเข้าใจมากยิ่งขึ้นนะครับ Yesterday I got to the party late to the birthday party late ก็ได้นะครับ ก็คือว่าเมื่อวานนี้โอ้โหผมไปงานเลี้ยงวันเกิดนะครับ ไปสายซึ่งเมื่อวานก็ต้องเป็นอดีตอยู่แล้วใช่ไหมครับ ก็ไปงานสายนะครับ เมื่อผมไปถึงงาน when I arrived นะครับ ก็เมื่อผมไปถึงที่งานแล้วนะครับ ยาย่า had already gone home ยาย่ากลับบ้านไปเรียบร้อยแล้วนะครับ ซึ่งเอ้ย ผมไปถึงงานก็เป็นอดีตอยู่แล้ว when I arrived นะครับ ยาย่า had already gone home ก็คือยาย่ากลับบ้านไปก่อนหน้าที่ผมจะไปถึงงานซึ่งเป็นอดีตของอดีตอีกทีหนึ่ง เพราะฉะนั้นอันนี้ก็แสดงให้เห็นว่าเฮ้ยยาย่ากลับไปตั้งแต่อดีตของอดีตทีหนึ่งก็ต้องผันไปเป็น had กับ gone นะครับ had had บวกกับช่อง 3 แล้วก็เอาคำว่า already เป็นเน้นได้ในประโยคบอกเล่านั่นเองที่เป็น perfect tense ครับ ก็ข้อสังเกตนะครับสำหรับ past perfect tense ก็จะเป็นเหตุการณ์ที่เป็นอดีตของอดีตจาก 2 ประโยคที่ได้กล่าวไป แต่ข้อสังเกตนิดนึงนะครับ ก็คือว่าลองคิดดูนะครับ ว่าเราสามารถอยู่ดีๆ พูดถึง past perfect tense เลยได้หรือเปล่าถ้า had บวกกับช่อง 3 อยู่ดีๆ เราจะพูดขึ้นมาเป็น past perfect tense เลยได้หรือเปล่านะครับจะมีใครรู้เรื่องไหมนะครับ จริงๆ แล้ว tense นี้มักจะใช้ควบคู่กับ past simple ก่อนนะครับ ก็คือเล่าเรื่องอดีตก็เล่าไปสิครับ เป็น past simple หรือ past simple continuous ก็ได้นะครับ เล่าไปเรื่อยๆ แล้วถ้าเกิดมีเหตุการณ์หนึ่งมาเกิดขึ้นก่อนหน้านั้นอีกทีหนึ่งง่ายๆเลยครับ ก็เป็น past perfect ไปก็คือ had บวก verb ช่อง 3 เห็นไหมครับ ไม่ยากเลย แล้วก็สามารถเอาไปใช้งานได้จริงๆนะครับ